ไวรัลแอร์พอร์ตลุคลิซ่าBLACKPINK บินมาไทยแต่สวยเท่จบในคนเดียว เป็นซุปตาดังแน่นอนว่าจะขยับตัวเมื่อไรก็ถูกจับตามองตลอดเวลา เช่นเดียวกับซุปตาสาวคนเก่งลิซ่าBLACKPINK หรือลิซ่าลลิสามโนบาลที่ช่วงนี้กระแสมาแรงมากๆ เพราะชื่อเสียงเธอโด่งดังไปไกลถึงระดับโลกแล้ว ส่วนเรื่องของสัญญากับต้นสังกัด YG Entertainment จะอยู่หรือไปต้องมารอลุ้นกัน ล่าสุดช่วงเย็นวันนี้ 31 สิงหาคม แฟนๆ ได้มีการแชร์ภาพของลิซ่าBLACKPINK ปรากฏตัวที่สนามบินอินชอน เตรียมเดินทางกลับบ้านเกิดประเทศไทย เนื่องจากมีตารางงานและคาดว่าจะอยู่พักผ่อนกับครอบครัวอีกสักพัก ทางนี้แฟชั่นสนามบินของลิซ่าก็เป็นที่ฮือฮาไม่น้อย เธอมาในลุคชิลๆสบายๆ เสื้อยืดกางเกงยีน ซึ่งชุดนี้ลิซ่าใส่ค่อนข้างบ่อย เพราะแฟนๆ มองเห็นว่าเธอใส่จนคอเสื้อยืดย้วย สกรีนแมวดำบนเสื้อสีก็จางลงมากแล้ว